อันนี้คือเมนูอาหารเช้าของนักกินจุนะครับ ส่วนนี้คือเมนูอาหารเช้าของแฟนนักกินจุ นางบอกว่าหิวข้าวมันไก่แต่ว่าเงินเดือนยังไม่ออกนะครับ เลยพามาร้านนี้นะ เป็นข้าวมันไก่หนึ่งกิโลกินหมดภายในสิบนาทีกินฟรี
นี่ อ่ะ อะไร
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้กินฟรีหรือว่าจะได้ล้างจานนะครับ
มาดูกัน อ่ะ โนโปะมัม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  good boy โนโปะมัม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  good boy
นี่หลาย ๆคนบอกว่าไม่เชื่อนะว่าผู้หญิงตัวแค่นี้จะกินแบบได้เยอะ ๆ นะ นี่ดูข้าวมันไก่นะครับ โลนึงจะไหวหรือเปล่านะครับ อันนี้โกงไม่ได้แน่นอนนะครับผมเพราะว่ามากิน challenge ที่ร้านนะครับ มีคนมาทำ challenge นี้บ่อยไหม
มีบ้างค่ะมี
มีบ้างใช่ไหมมีมีผู้หญิงมาทำยังพี่
ผู้หญิงยังไม่เคยนะคะ
ผู้หญิงยังไม่เคยเลยจะเป็นคนแรกหรือเปล่า กองเชียร์ก็กินไปนะครับ น้ำจิ้มร้านนี้เขาอร่อยมากเลยนะ ใครเป็นสาย clean นะ สั่งเป็นข้าวธรรมดาแล้วก็ไก่แบบไม่เอาหนังได้นะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวมันไก่หนึ่งกิโลไม่อิ่มมาเนี่ย สั่งอะไรมาเนี่ย
ไม่อิ่ม
ข้าวมันไก่ทอดอีกหนึ่งจาน ข้าวมันไก่ทอดร้านนี้โคตรน่ากินให้เยอะมาก โหเสียงกรอบดังมาถึงนี่เลยโหเห็นแล้วหิวเลย แต่ว่าวันนี้เป็นวันคุมอาหารของผมนะกินไม่ได้นะครับ ได้แต่ดูนางกินนะ